อัตตาทานวรรคที่ 5 หน้าที่ของโจทก์ พระอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่นพึงกำหนดธรรมเท่าไรไว้ในตนแล้วโจทก์ผู้อื่นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงกำหนดธรรม5อย่างไว้ในตนแล้วโจทก์ผู้อื่น ธรรม5อย่างอะไรบ้างคือ 1. ดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงกำหนดอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้มีความประพฤติทางกายบริสุทธิ์หรือหนอ เราเป็นผู้ประกอบด้วยความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ไม่มีช่องไม่มีข้อสอบสวนหรือ ธรรมนั้นของเรามีอยู่หรือไม่มี ดูก่อนอุบาลี ถ้าภิกษุไม่ใช่เป็นผู้มีความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ ไม่ใช่เป็นผู้ประกอบด้วยความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ไม่มีช่อง ไม่มีข้อสอบสวน จะมีผู้กล่าวต่อเธอว่า เชิญท่านศึกษาความประพฤติทางกายก่อน จะมีคนว่ากล่าวต่อเธอดังนี้ 2. ดูก่อนอุบาลี อนึ่ง ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่นพึงกำหนดอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้มีความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์หรือหนอ เราเป็นผู้ประกอบด้วยความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ไม่มีช่องไม่มีข้อสอบสวนหรือ ธรรมนั้นของเรามีอยู่หรือไม่มี ดูก่อนอุบาลี ถ้าภิกษุไม่ใช่เป็นผู้มีความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ ไม่ใช่เป็นผู้ประกอบด้วยความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ไม่มีช่องไม่มีข้อสอบสวน จะมีผู้ว่ากล่าวต่อเธอว่า เชิญท่านศึกษาความประพฤติทางวาจาก่อน จะมีคนว่ากล่าวต่อเธอดังนี้ 3. ดูก่อนอุบาลี อนึ่ง ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงกำหนดอย่างนี้ว่า เมตตาจิตไม่มีอาฆาต เราเข้าไปตั้งไว้แล้วในหมู่เพื่อนสหพรหมจารี หรือธรรมนั้นของเรามีอยู่หรือไม่มี ดูก่อนอุบาลี ถ้าภิกษุไม่ได้เข้าไปตั้งเมตตาจิตไม่มีอาฆาตในหมู่เพื่อนสหพรหมจารี จะมีผู้ว่ากล่าวต่อเธอว่า เชิญท่านเข้าไปตั้งเมตตาจิตในหมู่เพื่อนสพรหมจารีก่อน จะมีคนว่ากล่าวต่อเธอดังนี้ 4. ดูก่อนอุบาลี อนึ่ง ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงกำหนดอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้มีสุตตะมาก ทรงจำสุตตะ สั่งสมสุตตะหรือหนอ ธรรมเหล่านั้นใด งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ สิ้นเชิง ธรรมเห็นปานนั้นเราได้ฟังมาก ทรงจำไว้คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญา ธรรมนั้นของเรามีอยู่หรือไม่มี ดูก่อนอุบาลี ถ้าภิกษุไม่ใช่เป็นผู้มีสุตตะมาก ทรงจำสุตตะ สั่งสมสุตตะ ธรรมเหล่านั้นใด งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ สิ้นเชิง ธรรมเห็นปานนั้น เธอหาได้ฟังมาก ทรงจำไว้คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาไม่ จะมีผู้กล่าวต่อเธอว่า เชิญท่านเรียนคัมภีร์ก่อน จะมีคนว่ากล่าวต่อเธอดังนี้ 5. ดูก่อนอุบาลี อนึ่ง ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงกำหนดอย่างนี้ว่า เราจำปาติโมกข์ทั้งสองได้ดี โดยพิสดาร สวดไพเราะคล่องแคล่วดี วินิจฉัยเรียบร้อย โดยสุตตะ โดยอนุพยัญชนะ หรือธรรมนั้นของเรามีอยู่ หรือไม่มี ดูก่อนอุบาลี ถ้าภิกษุไม่ใช่เป็นผู้จำปาติโมกข์ทั้งสอง โดยพิสดาร สวดไพเราะ คล่องแคล่วดี วินิจฉัยเรียบร้อย โดยสุตตะ โดยอนุพยัญชนะไม่ได้ มีผู้ถามว่า ท่าน สิกขาบทนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ที่ไหน เธอถูกถามดังนี้ ย่อมตอบไม่ถูกต้อง จะมีผู้ว่ากล่าวต่อเธอว่า เชิญท่านเล่าเรียนวินัยก่อน จะมีคนว่ากล่าวต่อเธอดังนี้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุโจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงกำหนดธรรมห้าอย่างนี้ไว้ในตน แล้วโจทก์ผู้อื่นเถิด หน้าที่ของโจทก์อีกนัยหนึ่ง พระอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่นพึงตั้งธรรมเท่าไรไว้ในตนแล้วโจทก์ผู้อื่นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงตั้งธรรมห้าอย่างไว้ในตนแล้วโจทก์ผู้อื่น ธรรมห้าอย่างอะไรบ้างคือ 1. เราจักพูดโดยการอันควร จักไม่พูดโดยการไม่ควร 2. เราจักพูดด้วยคำจริง จักไม่พูดด้วยคำเท็จ 3. เราจักพูดด้วยคำสุภาพ จักไม่พูดด้วยคำหยาบ 4. เราจักพูดด้วยคำประกอบด้วยประโยชน์ จักไม่พูดด้วยคำไม่ประกอบด้วยประโยชน์ 5. เราจักมีเมตตาจิตพูด จักไม่มุ่งร้ายพูด ดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงตั้งธรรมห้าอย่างนี้ไว้ในตน แล้วโจทก์ผู้อื่นเถิด โจทก์ควรใฝ่ใจถึงธรรม พระอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงมนสิการธรรมเท่าไรไว้ในตน แล้วโจทก์ผู้อื่นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงมนสิการธรรมห้าอย่างไว้ในตน แล้วโจทก์ผู้อื่น ธรรมห้าอย่างอะไรบ้างคือ 1. ความการุณ 2. ความหวังประโยชน์ 3. ความเอ็นดู 4. ความออกจากอาบัติ 5. ความทำวินัยเป็นเบื้องหน้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้โจทก์ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงมนสิการธรรมห้าอย่างนี้ไว้ในตน แล้วโจทก์ผู้อื่น องค์ของภิกษุผู้ไม่ควรให้ทำโอกาส พระอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์เท่าไรหนอแล ขอให้ทำโอกาส สงฆ์ไม่ควรทำโอกาสพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า ขอให้ทำโอกาส สงฆ์ไม่ควรทำโอกาส องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. เป็นผู้มีความประพฤติทางกายไม่บริสุทธิ์ 2. เป็นผู้มีความประพฤติทางวาจาไม่บริสุทธิ์ 3. เป็นผู้มีอาชีวะไม่บริสุทธิ์ 4. เป็นผู้เขลาไม่ฉลาด 5. ถูกชักเข้าไม่อาจให้คำตอบข้อที่ซัก ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ขอให้ทำโอกาส สงฆ์ไม่ควรทำโอกาส องค์ของภิกษุผู้ควรให้ทำโอกาส ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าขอให้ทำโอกาส สงฆ์ควรทำโอกาส องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. เป็นผู้มีความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ 2. เป็นผู้มีความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ 3. เป็นผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์ 4. เป็นบัณฑิตผู้ฉลาด 5. ถูกชักเข้าอาจให้คำตอบข้อที่ซัก ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แหลขอให้ทำโอกาส สงฆ์ควรทำโอกาส รับอธิกรณ์ พระอุบาลี ภิกษุผู้ประสงค์จะรับอธิกรณ์พึงรับอธิกรณ์ประกอบด้วยองค์เท่าไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้ประสงค์จะรับอธิกรณ์พึงรับอธิกรณ์ประกอบด้วยองค์ห้า องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. ภิกษุผู้ประสงค์จะรับอธิกรณ์ พึงพิจารณาอย่างนี้ว่า เราประสงค์จะรับอธิกรณ์นี้เป็นการสมควรหรือไม่ที่จะรับอธิกรณ์นี้ ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่า เป็นการไม่สมควรที่จะรับอธิกรณ์นี้ หาใช่เป็นการสมควรไม่ อธิกรณ์นั้นภิกษุไม่พึงรับไว้ 2. ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเป็นการสมควรที่จะรับอธิกรณ์ นี้หาใช่เป็นการไม่สมควรไม่ ภิกษุนั้นพึงพิจารณาต่อไปว่า เราประสงค์จะรับอธิกรณ์นี้ อธิกรณ์นี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่ รู้อย่างนี้ว่า อธิกรณ์นี้เป็นเรื่องไม่จริง หาใช่เป็นเรื่องจริงไม่ อธิกรณ์นั้นภิกษุไม่พึงรับไว้ 3. ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่ รู้อย่างนี้ว่า อธิกรณ์นี้เป็นเรื่องจริง หาใช่เป็นเรื่องไม่จริงไม่ ภิกษุนั้นพึงพิจารณาต่อไปว่า เราประสงค์จะรับอธิกรณ์นี้ อธิกรณ์นี้ประกอบด้วยประโยชน์หรือไม่ ถ้าภิกษุพิจารณารู้อยู่อย่างนี้ว่า อธิกรณ์นี้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ หาใช่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ อธิกรณ์นั้นภิกษุไม่พึงรับไว้ 4. ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่า อธิกรณ์นี้ประกอบด้วยประโยชน์ หาใช่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ ภิกษุนั้นพึงพิจารณาต่อไปว่า เมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้ จักได้ภิกษุผู้เคยเห็นเคยคบกันเป็นฝ่ายโดยธรรมโดยวินัยหรือไม่ ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้ จักไม่ได้ภิกษุผู้เคยเห็นเคยคบกัน เป็นฝ่ายโดยธรรมโดยวินัย อธิกรณ์นั้นภิกษุไม่พึงรับไว้ 5. ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้ จักได้ภิกษุผู้เคยเห็นเคยคบกันเป็นฝ่ายโดยธรรมโดยวินัย ภิกษุนั้นพึงพิจารณาต่อไปว่า เมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้ ความบาดหมางความทะเลาะ ความแก่งแย่ง ความวิวาท ความแตกแห่งสงฆ์ ความร้าวรานแห่งสงฆ์ ความถือต่างแห่งสงฆ์ ความกระทำต่างแห่งสงฆ์ซึ่งมีการนั้นเป็นเหตุจักมีแก่สงฆ์หรือไม่ ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่า เมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้ ความบาดหมางความทะเลาะ ความแก่งแย่งความวิวาท ความแตกแห่งสงฆ์ ความร้าวรานแห่งสงฆ์ ความถือต่างแห่งสงฆ์ ความกระทำต่างแห่งสงฆ์ซึ่งมีการนั้นเป็นเหตุจักมีแก่สงฆ์ อธิกรณ์นั้นภิกษุไม่พึงรับไว้ ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่ รู้อย่างนี้ว่า เมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้ ความบาดหมางความทะเลาะ ความแก่งแย่ง ความวิวาท ความแตกแห่งสงฆ์ ความร้าวรานแห่งสงฆ์ ความถือต่างแห่งสงฆ์ ความกระทำต่างแห่งสงฆ์ ซึ่งมีการนั้นเป็นเหตุจักไม่มีแก่สงฆ์ อธิกรณ์นั้นภิกษุพึงรับไว้ ดูก่อนอุบาลี อธิกรณ์ที่ประกอบด้วยองค์ห้าอย่างนี้แล ภิกษุรับไว้ จักไม่ก่อความเดือดร้อนให้แม้ในภายหลังแล องค์แห่งภิกษุผู้มีอุปการะมาก พระอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์เท่าไรหนอแลเป็นผู้มีอุปการะมากแก่ภิกษุผู้ก่ออธิกรณ์พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า เป็นผู้มีอุปการะมากแก่ภิกษุผู้ก่ออธิกรณ์ องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. เป็นผู้มีศีล สำรวมในปาติโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจรอยู่ เป็นผู้มีปกติเห็นภัยในโทษมีประมาณน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย 2. เป็นผู้มีสุตตะมาก ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ ธรรมเหล่านั้นใด งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์ สิ้นเชิง ธรรมเห็นปานนั้น เธอเป็นผู้ได้สดับมาก ทรงจำไว้ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญา 3. เธอจำปาติโมกข์ทั้งสองได้ดี โดยพิสดาร สวดไพเราะ คล่องแคล่ว วินิจฉัยถูกต้อง โดยสุตตะ โดยอนุพยัญชนะ 4. เป็นผู้ตั้งอยู่ในวินัย ไม่งอนแง่น 5. เป็นผู้สามารถ ให้คู่ความทั้งสองเบาใจ ให้เข้าใจ ให้เพ่งพินิจพิจารณา เลื่อมใส ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล เป็นผู้มีอุปการะมาก แก่ภิกษุผู้ก่ออธิกรณ์ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์แม้อื่นอีกห้า เป็นผู้มีอุปการะมาก แก่พวกภิกษุผู้ก่ออธิกรณ์ องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. เป็นผู้มีความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ 2. เป็นผู้มีความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ 3. เป็นผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์ 4. เป็นบัณฑิต ผู้ฉลาด 5. ถูกชักเข้า อาจให้คำตอบข้อที่ซัก ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้แล เป็นผู้มีอุปการะมาก แก่ภิกษุผู้ก่ออธิกรณ์ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์แม้อื่นอีกห้า เป็นผู้มีอุปการะมาก แก่ภิกษุผู้ก่ออธิกรณ์ องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. รู้วัตถุ 2. รู้นิทาน 3. รู้บัญญัติ 4. รู้บทที่ตกหล่นภายหลัง 5. รู้ถ้อยคำอันเข้าสนธิกันได้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล เป็นผู้มีอุปการะมากแก่ภิกษุผู้ก่ออธิกรณ์ องค์ของภิกษุผู้ไม่ควรซักถาม พระอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์เท่าไรน้อแลไม่พึงซักถามพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าไม่พึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. ไม่รู้สุตตะ 2. ไม่รู้สุตตานุโลม 3. ไม่รู้วินัย 4. ไม่รู้วินยานุโลม 5. ไม่ฉลาดในฐานะและอาฐานะ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แหลไม่พึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ควรซักถาม ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าพึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. รู้สุตตะ 2. รู้สุตตานุโลม 3. รู้วินัย 4. รู้วินยานุโลม 5. ฉลาดในฐานะและอาฐานะ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล พึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ไม่ควรซักถามอีกนัยหนึ่ง ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์แม้อื่นอีกห้า ไม่พึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. ไม่รู้ธรรม 2. ไม่รู้ธรรมานุโลม 3. ไม่รู้วินัย 4. ไม่รู้วินยานุโลม 5. ไม่ฉลาดในคำต้นและคำหลัง ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แหลไม่พึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ควรซักถาม ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าพึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. รู้ธรรม 2. รู้ธรรมานุโลม 3. รู้วินัย 4. รู้วินยานุโลม 5. ฉลาดในคำต้นและคำหลัง ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แลพึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ไม่ควรซักถามอีกนัยหนึ่ง ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์แม้อื่นอีกห้า ไม่พึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. ไม่รู้วัตถุ 2. ไม่รู้นิทาน 3. ไม่รู้บัญญัติ 4. ไม่รู้บทที่ตกหล่นภายหลัง 5. ไม่รู้ทางถ้อยคำอันเข้าสนธิกันได้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ไม่พึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ควรซักถาม ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า พึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. รู้วัตถุ 2. รู้นิทาน 3. รู้บัญญัติ 4. รู้บทที่ตกหล่นภายหลัง 5. รู้ทางถ้อยคำมันเข้าสนธิกันได้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แหล พึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ไม่ควรซักถามอีกนัยหนึ่ง ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์แม้อื่นอีกห้า ไม่พึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. ไม่รู้อาบัติ 2. ไม่รู้สมุฏฐานอาบัติ 3. ไม่รู้ประโยคอาบัติ 4. ไม่รู้ความระงับอาบัติ 5. ไม่ฉลาดในการวินิจฉัยอาบัติ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ไม่พึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ควรซักถาม ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า พึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. รู้อาบัติ 2. รู้สมุฏฐานอาบัติ 3. รู้ประโยคอาบัติ 4. รู้ความระงับอาบัติ 5. ฉลาดในการวินิจฉัยอาบัติ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แหล พึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ไม่ควรซักถามอีกนัยหนึ่ง ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์แม้อื่นอีกห้า ไม่พึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. ไม่รู้อธิกรณ์ 2. ไม่รู้สมุฏฐานอธิกรณ์ 3. ไม่รู้ประโยคอธิกรณ์ 4. ไม่รู้ความระงับอธิกรณ์ 5. ไม่ฉลาดในการวินิจฉัยอธิกรณ์ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ไม่พึงซักถาม องค์ของภิกษุผู้ควรซักถาม ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า พึงซักถาม องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. รู้อธิกรณ์ 2. รู้สมุฏฐานอธิกรณ์ 3. รู้ประโยคอธิกรณ์ 4. รู้ความระงับอธิกรณ์ 5. ฉลาดในการวินิจฉัยอธิกรณ์ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แหล พึงซักถาม อัตตาทานวรรค ที่ 5 จบ หัวข้อประจำวรรค บริสุทธิ์หนึ่ง การหนึ่ง ความการุณหนึ่ง โอกาสหนึ่ง รับอธิกรณ์หนึ่ง อธิกรณ์หนึ่ง และอธิกรณ์อีกนัยหนึ่ง วัตถุหนึ่ง สุตตะหนึ่ง ธรรมหนึ่ง วัตถุอีกนัยหนึ่ง อาบัติหนึ่ง อธิกรณ์หนึ่ง